แบบรายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน ตามนโยบายบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา 11 นะ ด้วยกระบวนการ PLC ที่เน้นการมีส่วนร่วมของครูผู้สอน นายนิวัฒน์ นวลแก้วทวีบุญ โรงเรียนวัดช่างคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4
นวัตกรรมเรื่อง การบูรณาการคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning สู่โครงงาน เรื่อง การเลี้ยงไส้เดือนดินกำจัดเศษอาหารเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน สู่ผักธรรมชาติ เป็นนวัตกรรมที่แก้ปัญหาเรื่อง การเจริญเติบโตของพืชผัก และแก้ปัญหากลิ่นเหม็นจากเศษอาหารต่างๆ ที่แม่ครัวได้ทิ้งไว้ นวัตกรรมนี้จะมีวิธีจัดการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนอย่างกระตือรือร้น โดยผู้เรียนจะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อระดมความคิดและหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่กำหนด โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ โดยการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อหาองค์ความรู้จนเป็นข้อสรุป และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะสุจริต 5 ประการควบคู่ไปด้วย กรอบแนวคิดและวิธีการดำเนินงาน การบูรณาการคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning สู่โครงงาน เรื่อง การเลี้ยงไส้เดือนดินกำจัดเศษอาหารเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน สู่ผักธรรมชาติ มี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นการเตรียมความพร้อม เป็นรูปแบบการเรียนการสอน โดยการสำรวจพื้นฐานความรู้ของผู้เรียนจากนั้น วางแผนกำหนดการเรียนการสอนออกแบบกิจกรรม บูรณาการกับคุณลักษณะสุจริต ประการที่ 1 มีทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ 2 ขั้นการปฏิบัติ รูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ได้บูรณาการกับคุณลักษณะสุจริต ประการที่ 2 การมีวินัย 3. ขั้นสร้างองค์ความรู้ การนำความรู้ที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์จากการเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ และนำไปใช้จริง บูรณาการกับคุณลักษณะสุจริต ประการที่ 3 ความซื่อสัตย์สุจริต 4. ขั้นการสื่อสารและการนำเสนอ ผู้เรียนได้มีโอกาสสื่อสาร และนำเสนอสิ่งที่เรียนรู้ทั้งในรูปแบบของการพูด การเขียน หรือการแสดงออกในรูปแบบการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนในกลุ่ม และอื่นๆ บูรณาการคุณลักษณะสุจริต ประการที่ 4 การอยู่อย่างพอเพียง 5. ขั้นการประเมินผลการเรียนรู้ การประเมินผลทุกขั้นตอน เก็บข้อมูลจากวิธีการต่างๆ โดยการสังเกตการซักถาม การทดสอบ นำผลมาตีความ บันทึก และใช้ข้อมูลเกี่ยวกับของผู้เรียนที่ทำในพนักงานต่อชิ้นงาน ว่าผู้เรียนรู้อะไรสามารถทำอะไรได้ และจะทำต่อไปอย่างไรด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้แน่ใจว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบรรลุตามวัตถุประสงค์มากที่สุด บูรณาการคุณลักษณะสุจริต ประการที่ 5 มีจิตสาธารณะ ผลการดำเนินงาน ด้านนักเรียน นักเรียนสามารถวิเคราะห์สภาพปัญหา สร้างและพัฒนาผลผลิต ปุ๋ยดิน หมักจากมูลไส้เดือน ที่มีคุณภาพดี จัดจำหน่ายในราคาประหยัด และมีทักษะการคิดวิเคราะห์ มีทักษะกระบวนการทำงาน มีทักษะชีวิต และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ผ่านการบูรณาการคุณลักษณะสุจริต 5 ประการ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning ด้านครูผู้สอน ครูมีการพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพอย่างเต็มตามศักยภาพ และสามารถพัฒนาสื่อนวัตกรรมจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนครูได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนด้านสถานศึกษา เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพสามารถเป็นต้นแบบการจัดการศึกษา ในการศึกษาดูงานจากในโรงเรียนในเขตพื้นที่ และนอกเขตพื้นที่ และโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ให้นักเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา